Think Trade Think DITP Podcast เปิดความรู้เปิดความคิดเพื่อก้าวสู่การค้าระดับโลก
จากแมลงทอดในรถเข็น สู่สตรีทฟู้ดที่โด่งดัง ขยับมาเป็นเมนูขึ้นโต๊ะในร้านอาหาร สู่การขายในโลกออนไลน์ และล่าสุดแมลงคือหนึ่งในอาหารอนาคตที่ทั่วโลกกำลังให้ความสนใจ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ นี่คือช่วงเวลาของ Think Trade Think DITP ขยายความคิดเพิ่มโอกาสทางการค้า พอดแคสต์ของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์ ที่ในวันนี้เรามาพร้อมกับเรื่องราวของแมลง แหล่งโปรตีนสำหรับโลกอนาคตค่ะ การบริโภคแมลงไม่ใช่แค่เรื่องใหม่แต่อย่างใด มีผู้คนเกือบ สองพัน ล้านคนกินแมลงเป็นปกติอยู่แล้ว ทั้งในทวีปอเมริกาใต้และทวีปเอเชีย รวมแล้วมากกว่า ยี่สิบเก้า ประเทศ ในประเทศไทยเองก็พบวัฒนธรรมการกินแมลงทั้งในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยแมลงพื้นบ้านที่ถูกนำมารับประทานบ่อยๆได้แก่ แมลงกินนูน แมลงกุดจี่ แมลงดานาตัวอ่อนผึ้ง มดแดง จิ้งโกร่ง จิ้งหรีด ตั๊กแตนปะทังก้า แมลงมัน หนอน และดักแด้ไหมเป็นต้น โดยเมนูที่คนไทยนิยมทำคือนำไปทอด คั่วเกลือ ทำน้ำพริก และแกง ส่วนในต่างประเทศ ความนิยมรับประทานแมลงเริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆ ในเท็กซัสจะพบตั๊กแตนทอดเสิร์ฟพร้อมกับกัวคาโมเล่ ตอร์ติยา และซัลซ่า ในสวิตเซอร์แลนด์มีเบอร์เกอร์ที่ประกอบด้วยตัวอ่อนหนอนนก และลูกชิ้นทำจากแมลง ส่วนญี่ปุ่นก็มีราเมงโปะด้วยจิ้งหรีดและหนอนนกทอด ทานกับน้ำซุปที่ทำจากแมลง รวมทั้งปอเปี๊ยะหนอนทอด และไอศกรีมราดด้วยผงแมลง ซึ่งได้รับการตอบรับจากผู้สนใจอย่างล้นหลาม จากอาหารพื้นบ้านกลายมาเป็นอาหารแห่งอนาคตได้อย่างไร เนื่องจากแมลงถูกเรียกว่าเป็นสุดยอดอาหารคุณประโยชน์สูง หรือซูเปอร์ฟู้ด โดยแมลง หนึ่งร้อย กรัม มีโปรตีนสูงถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากกว่าหมู เนื้อ และไก่ หลายเท่าตัว ที่สำคัญยังมีกรดอะมิโนที่จำเป็นทั้ง เก้า ชนิด รวมทั้งมีแคลเซียม ธาตุเหล็ก ฟอสฟอรัส โซเดียม โพแทสเซียม และวิตามิน บี สอง อีกทั้งการเลี้ยงแมลงยังปล่อยก๊าซเรือนกระจกและก๊าซแอมโมเนียน้อยกว่า การใช้พื้นที่และน้ำก็น้อยกว่าการทำฟาร์มปศุสัตว์ แมลงจึงกลายเป็นแหล่งโปรตีนที่ทดแทนเนื้อสัตว์ที่ถูกชูให้เป็นอาหารแห่งอนาคต ปัจจุบันประเทศไทยสามารถผลิตแมลงเศรษฐกิจได้เกือบ สองร้อย ชนิด โดยแมลงที่เป็นที่นิยมมากที่สุดคือจิ้งหรีด ซึ่งหากพิจารณาถึงศักยภาพของไทยแล้ว นับว่าอยู่ในระดับสูง เนื่องจากมีสภาพภูมิอากาศที่เอื้ออำนวยต่อการเจริญเติบโตของแมลง ทำให้วงจรการเติบโตของแมลงมีระยะสั้น จึงใช้ทรัพยากรในการผลิตน้อยกว่าสัตว์อื่นๆ รวมทั้งผู้ประกอบการไทยเองก็มีความพร้อมในด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมการแปรรูปอาหาร ทั้งนี้กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศได้มีคำแนะนำสำหรับผู้ประกอบการที่สนใจว่าการเติบโตของตลาดการบริโภคแมลงในตลาดสหรัฐมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องและน่าจับตามอง ซึ่งผู้ประกอบการควรพัฒนาการผลิตให้มีรูปแบบที่หลากหลาย อาทิ เป็นอาหารสำเร็จรูป เป็นผลิตภัณฑ์ผง แป้ง โปรตีนบาร์ ขนมขบเคี้ยว ขนมอบ ลูกกวาด แมลงทั้งตัวแปรรูป และเครื่องดื่มโดยคาดว่าผลิตภัณฑ์ในรูปผงและสารสกัดจากแมลงที่ใช้เป็นส่วนประกอบของอาหารเสริม ยา และเครื่องสำอาง จะขยายตัวได้มากกว่ากลุ่มผลิตภัณฑ์อื่นๆ เพราะสามารถนำไปใช้ในส่วนผสมในอาหารและเครื่องดื่ม รวมทั้งใช้ในอุตสาหกรรมต่อเนื่องได้หลากหลาย ช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มได้มากขึ้น วันนี้อาหารจากแมลงไปไกลกว่าแมลงสด หรือแมลงอบแห้งที่คุ้นเคย กลายเป็นอาหารอนาคตที่มีตลาดใหญ่คือทั่วโลกและนี่คือโอกาสดีของผู้ประกอบการไทยทุกท่านค่ะ อัปเดตทุกข้อมูลข่าวสารและความรู้ดีๆ ที่ผู้ประกอบการค้าระหว่างประเทศไม่ควรพลาด ติดตามฟัง Think Trade Think DITP Podcast เพื่อสร้างโอกาสให้ธุรกิจของคุณเติบโตอย่างยั่งยืนต่อไป สวัสดีค่ะ